สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Frangkey ครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในคลิป หนึ่ง ใน ห้า ปืน meta ประจำ Season สี่กันอีกแล้วนะครับผมโดยวันนี้จะเป็นปืนที่ สอง ครับ มีหลายคนบอกว่า หนึ่ง ใน ห้า เนี่ยจะต้องมีชี้คอมนะครับผมใบ้ให้เลยว่าไม่มีครับผมและอย่างหนึ่งคือผมจะไม่พูดถึง sniper นะครับคือ snipe เนี่ยก็มีอยู่ สอง ปืนหลักๆอยู่แล้วครับผม ดี แอล กับ Arctic นะผมจะไม่พูดถึงละกันเพราะไงก็แล้วแต่ความถนัดนะครับว่าจะใช้ Arctic หรือ ดี แอล ก็วันนี้จะมาสู่ปืนที่ สอง ของเรานะครับเดี๋ยววันนี้จะเป็นปืนเทพทูบ้างนะครับนั่นก็คือปืน HBRa3 นะครับจัดได้ว่าเป็นปืน meta ระดับต้นๆของ patch นี้เลยก็ว่าได้นะครับโดยปืน meta ที่ผมเลือกมาเนี่ยผมจะเลือกมาทั้งหมด ห้า ปืนถูกต้องไหมครับโดยจะเป็นปืนเทพทูเนี่ยสามปืนแล้วก็ปืนสายฟรีเนี่ยครับสองปืนนะครับผมโดยรอบคลิปแรกเนี่ยถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูด้วยนะครับก็คือปืน เอ เอส เอ็ม สิบ นะครับเป็นปืนที่ meta ปืนแรกที่ผมพูดถึงปืนหนึ่งที่เป็นสายฟรีก็รอดูในคลิปต่อไปนะครับวันนี้มาอยู่ใน HBRa3 นะครับที่ HBRa3 จัดว่าเป็นปืน meta เพราะอันดับแรกเลยครับยิงใกล้เนี่ยใช้สี่เม็ดยิงกลางกับไกลเนี่ยครับใช้ห้าเม็ดคือเป็นปืนที่ยิงแรงมากๆนะครับอันนี้ข้อดีข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือลั่นเร็วกว่า เอ เอส เอ็ม ครับ เอ เอส เอ็ม เนี่ยยิงสามนัดก็จริงแต่ว่าลั่นช้ากว่าอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาการดวลใกล้ๆกันเนี่ยก็คือไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมากครับผมอันดับที่สามก็คือปืนเนี้ยโคตรนิ่งครับผมคือถ้าเกิดว่าใครมีเนี่ยจะรู้ได้เลยว่าปืนเนี้ยนิ่งมากๆนะครับก็เลยจัดว่าเป็นหนึ่งใน meta ที่ดีมากๆนะครับถ้าเกิดว่าใครเล่นเนี่ยจะรู้ว่าโอ้โหปืนนี้แม่งสุดจริงๆครับผมก็ประมาณนี้ละกันถ้าเกิดว่าอยากจะดูทดสอบรีวิวปืนหรือทดสอบ damage เนี่ยผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับในช่องนะก็ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรนะคือมันก็ดียังไงก็ดีเหมือนเดิมครับผมจริงๆปืนนี้ก็จัดว่าเป็น meta ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วล่ะและปีนี้ซีซั่นนี้นะครับก็ยังจะมาแรงอยู่โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะไปลง rank ให้ดูเลยดีกว่านะครับจะได้ดูว่าปืนนี้แม่งโคตรโหดขนาดไหนในซีซั่นนี้นะครับไปเลยดีกว่าโรสเก็ต let's go โอเคครับผมมาสู่เกมแรกของเรากันนะครับอ้อผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับก็คือการจัดอันดับปืนหนึ่งในห้า meta ประจำซีซั่นสี่เนี่ยคือผมไม่ได้เรียงลำดับนะครับว่าจะโหดไปกากหรือว่ากากไปโหดแต่ว่าผมเรียงลำดับก็คือสลับจากปืนสายฟรีอ่าแล้วก็ปืนสายเติมนะครับสลับสลับกันนะคือในบรรดาห้าปืนนะคือมันดีหมดเลยนะครับผมทุกปืนเลยนะคือไม่ได้แบบว่าเอ้ยปืนแรกนะครับ เอ็ม สิบ ที่ผมลงปืนแรกคือจะกากที่สุดในบรรดาทุกปืนที่ผมลงนะครับก็ไม่เกี่ยวนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในห้าปืนเนี่ยผมจัดอันดับตามความรู้สึกของผมเองล้วนๆนะอ่าคือหลายคนอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่คุณผู้ชมทุกคนตัดสินใจเอานะครับผมอันนี้คือบอกบอกไว้ก่อนเลยว่าคือจัดจากความรู้สึกของผมเองนะครับมา
Okay.
มาพูดถึงตัวเกมของเรากันต่อนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูทุกระยะเลยก็คือใกล้กลางไกลนะครับ คือมันยิงดีมากๆ อันนี้คือระยะกลางครับผม ดูเป็นไงแม่น อันนี้ก็ใกล้ๆมันหน่อย อันนี้ไกลครับผม โอ้โห ไม่ทันนะครับ ตอนนี้สกอร์เราก็ยิงไปสี่ตายหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะ เออ เอาเรื่องเอาราวอยู่ ไปไปหาคนยิงต่อ เฮ้ย มาดิครับ มาดิครับ อยากยิงแล้ว หวัดดีเพื่อน โอ้โห ยิงไกล คือมันนิ่งมากๆ ดูดิ ดูดูดู ไม่แต่โดนนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โดนปาดใกล้ๆ ก็เสร็จเหมือนกัน คือถ้าเกิดว่าไม่โดนลุมนี่ผมว่าเอาได้หมดอะจริงๆ ตัวข้างบนก็ไม่คณะมือผมหรอก มาดิครับ เฮ้ย ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน เล่นมุมเดิมครับผม ดู ดู โอ้โห โดน นี่ครับผม ความแม่นระดับพการ แต่ผมจะยิงไกลให้ดูนะครับ ไหน นี่ ไม่ไกลเท่าไหร่ แต่ก็ได้อยู่ นี่ครับผม ค่อย ไกลขึ้นมาหน่อย ไกลขึ้นมาหน่อย เห็นปะคือปืนมันนิ่งมากๆนะครับ คือคุมง่ายแบบ ง่ายจัดๆอะ แต่ว่าข้อเสียของปืนนี้ก็คือว่า ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมตอนนี้ก็ยังไม่มีขายนะครับ ต้องรอเขากลับมาขายอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าใครมีงบเนี่ยแนะนำว่าจัดเลยครับ เป็นปืนที่คุ้มที่สุดแล้ว เนี่ยมันได้ เอ อาร์ นี่คือผม โดยส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าปืนเนี้ย ครอบคลุม ครอบคลุมทุกระยะจริงๆ ใกล้ก็ดี กลางก็ดี ไกลก็ดีครับผมดูดิ เห็นไหม นิ่งกริบกริบแบบสุดจริงครับผม โอ้ย คนไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย หาไม่เจอเลย ทีมเราก็เล่นกันโหดเหลือเกิน แย่งยิง แย่งยิงรัวๆ ผมยังไม่เปิดอันตีนะครับผม เดี๋ยวค่อยเปิด เก็บไว้ก่อน อ่ะ ยิง ดูว่าผมยิงไกล ยิงไกล เป็นไง โอ้ย เอาเรื่องอยู่นะ ขนาดผมไม่ค่อยได้ซ้อมปืนนี้ครับผม ยังถือว่าแบบแม่นอยู่นะ เห็นปะ มันยิงง่ายครับผม เทียบกับ เอส สามสิบหก คลิปที่แล้วคือแบบ โอ้โห คืออย่างชอบอะครับ เอส สามสิบหก คือแบบไม่ได้เรื่องอะ ถ้าเทียบกับปืนเนี้ยคือแบบ คนละเรื่องกันเลยครับผม เหมือนกับแบบฟ้ากับใต้ดินน่ะ ใต้พิภพอะ เออ โอ้โห หุ่นยนต์มาแล้วจ้า เย็ดเค ไปไปไป ตามหุ่นยนต์ครับผม นี่ปืนระเบิดยิงไปครับผม อืม ทองหยิบทองหยอด ช้อนไป หวัดดีครับ หวัดดีครับ มาดิ โอ้โห ยิงไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือตรงนี้รู้สึกว่าศัตรูเยอะนะครับ ดูในเรดาร์ โอ้โห ยิงไม่ทันนะผม สิบห้าตายสี่ละ โอเค โอเค เอาสัก ยี่สิบคิวไปเลยป่ะ เออ โอ้ย ไม่ได้ ยี่สิบ คิวแล้ว เพื่อนเรายิงรัวๆ ไม่เป็นไรครับผม ตรงนี้แหละ หวัดดีครับผม เห็นปะ ไกลๆคือมันนิ่งมากๆครับผม คือปืนมันนิ่งด้วยตัวปืนของมันเองแล้วอะ คือต่อให้แบบคุณเล่นไม่เก่งอะ แต่คุณมีตังค์ซื้ออะ อ่ะ คุณก็เทพได้ครับผม อันนี้พูดเลยนะ เออ แต่ถ้าเกิดว่ายิ่งเล่นเก่งด้วย แล้วมีตังค์ด้วย โอ้โห perfect man นะจริง ดูว่าผม เห็นปะ คือแบบมันนิ่งแบบ กริบกริบอะ เออ ก็ที่หนึ่งอยู่แล้วครับผม ชิวๆไป อ่า เดี๋ยวเราไปดูเกมที่สองดีกว่านะ ไปเลย เดี๋ยวดูสกอร์อีกสักนิดนึง ไหนดูซิ อ่า ที่หนึ่งครับผม ไปเลย เกมที่สองกันเลย โลสเกตเลสโก มาสู่เกมที่สองของเรากันนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะไม่เล่นแบบแคมป์นะ ผมจะเล่นแบบบุกตะลวงฟันไปเลย ตะลวงฟันอะไร ทะลวงฟัน เออ อะไรคือตะลวงวะ <laughs> มาดิครับผม ยิงทะลุไป เอ้ยเอ้ยข้างบนมา <coughs> โอ้ย ไอเล็กน้อยถึงปานกลางครับผม แต่ผมไม่ได้เป็นโควิดนะ เออ ผมนี่อยู่บ้านทั้งวันทุกวันเล่นเกมครับผม ใครไม่รู้ทำอะไรอยู่บ้านก็เล่น Call of Duty เนี่ยแหละครับ สนุก อ่าหนึ่งศพครับผม เห็นไหม clean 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 เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงหวัดดีครับผม สองศพมาแล้ว ว้าว โอ้โห kill แบบต่อเนื่องครับผม คือมันนิ่งมากๆ แล้วก็รัวด้วยนะ คือแบบ perfect แล้วจริงๆ ในบรรดาปืน เอ อาร์ เนี่ย พูดตรงๆว่าผมชอบปืนนี้ที่สุดนะครับ ถามว่าชอบกว่า เอ เอส เอ็ม สิบ ไหม ก็อย่างที่บอกไปครับว่าคือชอบที่สุดปืนเนี้ย แต่ถามว่า เอ เอส เอ็ม สิบ ดีไหมก็ดีดีพอๆกันแหละครับผม อยู่ที่ระยะการใช้งานแล้วก็หลายๆอย่างนะ มาดิ มาดิครับผม ถ้าเกิดว่า เอ เอส เอ็ม สิบ ยิงระยะนี้ก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าปืนนี้คือมันยิงได้ทุกระยะจริงๆ ใกล้กลางไกลเห็นไหมเนี่ยชิวๆ ถ้าเป็น เอ เอส เอ็ม สิบ ก็ยิงยากนะ ระยะเมื่อกี้คือตัวแบบเล็กมากๆครับผม แต่ปืนมันดีอ่ะ อืม เอ เอส เอ็ม สิบ ข้อเสียก็คือว่ายิงไกลไม่ค่อยดีแต่ระยะใกล้กับกลางเนี่ยกินขาด อ้าวคอม ไม่ใช่คอมดิ มือถือค้าง หลุดเฉยเลย capture card ไม่เป็นไรครับผม มาต่อ คือปืนนี้ไม่ได้ทุกระยะจริงๆครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ทำให้ได้เปรียบ เอ เอส เอ็ม สิบ ครับผม โอ้โห เพื่อนเราโดน snipe เก็บไปสอง น่าจะวิ่งลายเดียวกันนะ โอ้โห เหลือผมคนเดียวไม่นะ เดี๋ยวผมเก็บหนึ่ง เหลืออีกสี่ชิวๆ เดี๋ยวผมคัดหมดโชว์เลยอ่ะ ดูว่าผมดูความโหดของปืนนี้นะครับทุกคน เล็งไปก่อน แนะนำเล็งประมาณระดับตัวนะครับ มาได้ยินเสียงแล้วหนึ่งศพ สองศพก็มาดิครับผม โอ้โห ไม่ทันนะครับ แหมเสียดายอีกนิดเดียวเอง โอ้ my god ไม่เป็นไรครับผม เอาใหม่ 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 ตอนนี้เราก็คิวไปห้าแล้วอะครับ นอนๆก็เอาเรื่องอยู่นะ ไป เราจะเล่นแผนเดิมแล้วกันนะครับผม บุกตะรวงฟัน อ้าว โอ้โห เพื่อน ขวางผมทำไมเนี้ย ไปครับผม หาคนยิง ทีไฟไปก่อน ไม่เจอไม่เป็นไรครับผม มาดิ หวัดดีครับผม เห็นไหม ยิงไกลโคตรคมอ่ะ เมื่อกี้ คืออีกวิเดียวอ่ะ แตกแน่นอน แต่เมื่อกี้ผมยิงไม่โดนนะครับ ผิดพลาดกันได้ ผิดพลาดกันได้ แต่ไม่เป็นไรครับผม เราแก้มือยิงกลับมาได้ โอเคครับ เราหาคนยิงต่อไปเรื่อยๆ อยู่ไหนเอ่ย อ๋อ ไปไปไป คนสุดท้ายอยู่จุด บี ครับผม ไปครับผม หาเหยื่ออารมณ์อันขมขื่น แถวนี้แหละ นี่ไง โอ้โห เรียบร้อย ปืนมันดีจริงครับผม ผมชอบปืนนี้สุดแหละ จริงๆ จากใจเลย จากใจ คือเมื่อก่อนน่ะ ต้องยอมรับว่าราชาระยะใกล้เนี่ย คือ เอ็ม เอส เอ็ม ซี ครับผม แต่หลังจากโดน nerf ไปเนี่ย ปืนขึ้นมาก็คือแบบว่าระยะใกล้คือสามารถสู้ เอ็ม เอส เอ็ม ซี ได้อะ เออ ในระยะใกล้อะ สามารถสู้ได้นะครับผม อาจจะไม่ได้เปรียบแบบโอเวอร์วังอะ แต่ก็ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ เมื่อก่อนนี่คือแทบไม่มีโอกาสสู้เลยอะ แต่นี้ก็ยังมีพอมีทางรอดนะครับผม ในปัจจุบันนี้ ถามว่า nerf ดีไหม เอ็ม เอส ซี ผมผมว่าก็โอเคนะปืนอื่นจะได้มีจุดยืนในระยะใกล้กันบ้างครับ ไม่งั้นนี่คือแบบแตกรัวๆไปครับ แต่แผ่นนี้ เอ อาร์ ค่อนข้างจะมีที่ยืนในในเกมมากขึ้นนะครับ จากที่ดูในหลายๆเกมเนี่ยเห็นคนเล่น เอ อาร์ กันเยอะมากขึ้นนะโดยเฉพาะหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ แต่ถามว่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดจัดว่าเป็น meta ไหมผมว่ามองว่าเกือบๆนะครับแต่ยังนะ ยังเป็นแบบรอง top อยู่อะอ่ะสมมติว่าปืนพวกนี้คือระดับ S class นะครับ ปืนหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ยจัดเป็น A นะครับเพราะว่ามันมีปืนที่ดีกว่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับก็เดี๋ยวรอดูในคลิปต่อๆไปแล้วกันแต่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงเดาได้แล้วล่ะเป็นปืน เทพทูอ่าผมเป็นปืนสายเติม นะแล้วก็เพิ่งเข้ามาใหม่อ่าพอจะเดาได้แล้วใช่ไหมปืนนั้นเป็นปืนที่ดีกว่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับผม แต่ก็อย่างว่าครับผม เราเติมอะนะมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วอ่ะถ้าพูดถึงอ่ะ ไปครับผม โอ้ยใครมีงบก็แนะนำเติมไว้นะครับแต่ปืนนี้มีงบก็เติมไม่ได้แล้วนะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีขายครับก็ต้องรอกันอีกนิดนึงรอกลับมาขายใหม่ ไป ไหนหาคนยิง อืม แต่ถ้าใครไม่มีงบก็ เอ เอ็ม สิบ ก็ได้ได้เหมือนกันนะครับผมผมก็เล่น เอ เอ็ม สิบ ประจำนะ ก็สลับกันปืนเนี่ยคือใน loadout มันมีห้าปืนใช่ไหมก็มี เอ เอ็ม สิบ อะเป็นหนึ่งในนั้นอ่าแล้วก็มี เอช บี อาร์ หนึ่งในนั้นเหมือนกัน คือต้องใช้ควบคู่กันนะผมแล้วแต่ศัตรูที่เราเจอถ้าเกิดระยะใกล้เนี่ยผมจะเล่น เอ เอ็ม สิบ เลยแต่ถ้าเกิดว่าเจอระยะกลางกับไกลเนี่ยผมก็อาจจะเล่น เอช บี อาร์ นะครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเราหายไปไหนหมดเนี่ยมาครับผมโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันยิงไม่ทะลุอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันมันไม่ใช่แล้วผมว่า สังกะสีมันบั๊กเหรอหรือปกติมันยิงไม่ทะลุอยู่แล้ว โอ้ถ้าไม่ทะลุอย่างนี้ฝั่งเราเสียเปรียบเลยเนี่ยเพราะว่าฝั่งนู้นน่ะเขายิงบ้านไม้ทะลุไงเข้าใจใช่ปะ แต่ฝั่งเราอะยิงเขาไม่ทะลุโอ้ยบ้าเอ้ย มาผม ตอนนี้เรายิงไปสิบนะครับผมเรา
เหี้ยมึงโง่มึงจะเหยียบระเบิดกับพ่อ
ยิงแค่นี้ก็พอแล้วนะนะให้คนอื่นเขายิงกันบ้างมาจะได้แบบได้แต้มกันเยอะๆเยอะๆเปล่าแล้วครับเราพูดเผื่อไว้เผื่อเรายิงไม่ได้ไงจะได้ดูแบบไม่เขินไง <laughs> มาครับผม เล่นมุมเดิมมา ออกมาอีหนู เฮ้ยมาแล้วหวัดดีครับผมหวัดดีครับผมเนี่ยอะไรวะชอบแอบข้างในอีกแล้วเนี่ยยิงสู้ไม่ได้ก็หลบ อะไรเนี่ยเอามาเอามาเอามาออกมา คือเขายิงสู้เราไม่ได้นะเขาเลยหลบเขาก็เล่นฉลาดอยู่นะ เนี่ยดูดิหลบอีกแล้ว คือแบบโอ้โห กูเลยอย่างชอบ อะไรเนี่ยโอ้ยไม่ได้คิวเลยตอนนี้อ้าวโดนหลังอีกโอ้โหเรียบร้อยครับผม จบเลย แม่จะโชว์เท่เขาหน่อย โอ้ยเพื่อนเรานี่วางระเบิดจนที่หนึ่งอ่ะเราสัตว์ยิงเยอะแต่เราไม่ได้วางอ่ะครับทุกคนก็เลยได้ที่สองอ่ะ คือเขาเชิงเยอะไงไม่งั้นคือแบบหืม เรายิงไปเลี้ยวมาผมดู เห็นไหมคือมันแรงมากผม เอ เอ็ม อ่ะ คือระยะใกล้นี่คือแบบสุดจริง บอกเลยว่าสุดจริง ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิป ปืนที่สามนะครับสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย